คอลัมน์หมายเลขเจ็ดนะคะวันนี้ติดตามกรณีถนนขึ้นวัดดอยเทพสมบูรณ์ที่สร้างเสร็จได้เพียงสามเดือนก็แตกร้าวเป็นทางยาวคุณสุธาทิพย์ผาสุขตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าโครงการนี้ใช้งบประมาณเกือบห้าล้านบาทและมีงานก่อสร้างหลายจุดที่ไม่เป็นไปตามสัญญานะคะติดตามจากรายงานค่ะ
พื้นผิวถนนคอนกรีตแตกร้าวเป็นทางยาวแถมมีหลุมลึกกว้างประมาณ สาม เมตรอยู่กลางถนนและบางจุดของถนนคอนกรีตมีเม็ดหินโผล่ขึ้นมาคือเส้นทางถนนที่ใช้สัญจรขึ้นไปวัดดอยเทพสมบูรณ์สถานที่ท่องเที่ยวบ้านภูพานทองตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งเพิ่งมีการก่อสร้างซ่อมแซมผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กโดยสิ้นสุดสัญญาไปเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านซึ่งอยู่ในพื้นที่กังวลว่าหากปล่อยไว้อาจเกิดเป็นอันตรายสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้ที่สัญจรไปมาเพราะนอกจากปัญหาสภาพของถนนแล้วยังมีปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงที่ทางผู้รับเหมาเข้ามาดำเนินการก่อสร้างซ่อมแซมและยังไม่ได้แก้ไขอีกด้วย
เห็นว่าเขาเอ่อเฮ็ดถนนก็เลยบ่ได้ใส่ใจอย่างเขาคิดว่าไม่เฮ็ดถนนก็คือว่าเขาสิต่อให้ใหม่
ครับ
แต่ความคิดก็เลยคุยกับผู้รับเหมาแล้วล่ะ
ครับ
ผู้เขามาคุมงานว่าผมรับผิดชอบ
อ๋อ ครับ
เกี่ยวกับสายยางเดี๋ยวผมรับผิดชอบดอกพ่อพ่ออ่าถามมาเรื่อยๆก็ค่อยโทรมาถามก็ว่าผมรับผิดชอบจนแล้วงานจนระยะหลังมาประมาณจักสิบกว่ามื้อมาโทรศัพท์ที่บ่รับสาย
โอ้ บ่รับสายเลยแม่นบ่ครับ
แล้วก็บ่ติด
สำหรับการก่อสร้างซ่อมแซมผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นโครงการที่ทางสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูดูแลรับผิดชอบใช้งบประมาณจากกลุ่มจังหวัดมาดำเนินการทั้งสิ้น สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท มีผู้รับจ้างเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดชูชาติพัฒนาโดยทำสัญญาจ้างแบ่งเป็นสี่งวดแม้ข้อมูลตามป้ายโครงการจะระบุสิ้นสุดสัญญาไปแล้วเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาแต่จากการสอบถามโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูชี้แจงว่าโครงการดังกล่าวนี้ยังคงไม่แล้วเสร็จตามสัญญาและปัจจุบันยังตรวจรับงานงวดสุดท้ายไม่ได้เพราะยังมีอีกหลายจุดที่ผู้รับจ้างต้องรับผิดชอบ
เราก็มีประเด็นกับผู้รับจ้างอยู่หลายเรื่องที่ที่จะให้เขาแก้ไข นะครับ ซึ่งไม่อย่างนั้นเราก็ตรวจรับไม่ได้ อย่างที่ที่ชาวบ้านเห็นนั่นแหละว่ามันยังไม่เรียบร้อย เราก็ดูยังไม่เรียบร้อย ในส่วนของที่มีประเด็นกันอีกในเรื่องของ ยางมะตอยนะครับ แต่เท่าที่ผมไปดูแล้วเนี่ยเขาใช้ยางผิดประเภทนะครับ แต่เนื่องจากอย่างว่าแหละคือเราก็ยังไม่ได้ส่งมอบงานงวดสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้มันแก้ไขได้ เราเราก็คิดว่าเราเราก็พยายามทำในสิ่งที่ที่ดีที่สุดในส่วนตรงนี้ แต่ในส่วนอื่นที่มันไม่สวยหรืออะไรยังไงเนี่ย เราก็ต้องไปแก้กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะรับงวดสุดท้ายเนี่ยซึ่งเป็นงวดที่เป็นจำนวนเงินประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของเงินทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เนี่ยคุณจะต้อง เรียบร้อย เรียบร้อยหมายถึงว่าตามแบบ ตามสัญญาเรียบร้อยสวยงาม เก็บทำความสะอาดเรียบร้อย
สำหรับการดำเนินการแก้ไขตามรายละเอียดที่ระบุในสัญญา ทางผู้รับเหมาจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด วัน ซึ่งหากนับเวลาจากวันนั้นจนถึงวันนี้ เท่ากับว่าทางผู้รับเหมายังมีเวลาอีกประมาณ เจ็ดสิบ วันในการดำเนินการ และเป็นหน้าที่ของกรรมการตรวจรับการจ้าง ที่ต้องติดตามตรวจรับให้งบประมาณของแผ่นดินเกือบ ห้า ล้านบาทที่ถูกนำมาใช้ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด แต่หากทางผู้รับเหมายังไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ทัน ก็จะต้องเสียค่าปรับรายวัน เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทให้เจ้าของสัญญา ซึ่งคือจังหวัดหนองบัวลำพู คอลัมน์หมายเลขเจ็ด สวัสดีค่ะ